ถึงมาเถอะ บอกว่าไม่ยกให้ และไหนว่าหม้อใหม่ มึงใครวะ วันนี้เรายกทัพใหญ่เพื่อขอบรรยายเรื่องหญิง ใช่ยายักษ์น้องรักยิง กันสีมายิงตัวอย่าง เดี๋ยวจะสะเทือนเตือนท่าน เราเองในฐานแม่ทัพ คิดจะมาทาบมาท้า รับรองสิ้นท่าทาง สมิงมัทะ
เก่งมากเกินไปแล้ว
เฮ้ยกูขอบ่งที่ ให้ส่งกันสีแม่สาว
เขาไม่ส่ง
ไม่สมประสงค์เฮ้ยมึงคงจะเศร้า รับเรื่องสมเบา ไม่สาง
ถ้าไม่ยกนางวันนี้ จะไม่ปานี ก็นำ ขึ้นชื่อนามใต้เหนือ
น่ากลัวไว้
คงถูกแลเหนือเชื่อหนัง
มึงไม่นำหม้อใหม่แขวนมา
นะวะ
ใหญ่คิดมากล้าทำเก่า มึงไม่กลัวเป็นผีถูกเผา มึงคงทั้งข้าวฝันค้าง
ฟังเอ่ยก็ทู สู้กันเถอะ
ก็เข้ามาสิวะ
ดูเลอะเทอะลายเท่า เรื่องที่ก้าวเท้าพิทักษ์ จะโคงทางทาง
ไปฟังคำน้ำถอยจากไอ้พวกคนถอยมาถึง
ว่าไงน่ารอ
จะต้องทึ่งระทึก ไอ้พวกโคถึกคาทาง เขาไม่ยอมแนบแน่นเป็นแผ่นผลึก วันนี้ เปิดศึกทิ้งนาง ข้ามหน้าไหนก็ได้เข้ามา การมาเลย
เหรอ อ้าวเฮ้ย ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ยิ่งดึกยิ่งสนุกนะครับเมื่อตกลงกันไม่ได้ ปัญหาจึงได้เกิดนี่ครับ อ้า เอ๊ อย่าลืมครับพี่น้องพรุ่งนี้นะครับหน้าวัดหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับงานพระเจ้าอู่ทอง มาแล้วครับ
ถึงไม่ทัน
สมิงมัชชา กษัตริย์แห่งตองอู บัดเดี๋ยวนี้ ท่านพ่ายแพ้กับพวกเราชาวอังวะแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราร้องขอนั่นคือตัวของตะละแม่กันซี ส่งตัวตะละแม่กันซีมาแต่งงานกับลูกชายของเราเดี๋ยวนี้
ในเมื่อข้าเป็นผู้แพ้ ก็จะขอยอมรับความพ่ายแพ้ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า ก่อนที่ข้าจะขอตัวกันซีลูกสาว ส่งตัวกันซีลูกสาวให้เป็นคู่ครองของพวกท่าน ขอเพียงใจกลางเมืองของพม่าเหนือ ข้า ขอแต่งงานให้กับลูกสาวกันซีของข้าจะได้หรือไม่
ท่านต้องการผืนแผ่นดินแห่งพม่าเหนือสร้างเรือนหอแต่งงานอย่างนั้นเหรอ ได้สิ ตกลงแต่เราก็มีข้อแม้เหมือนกัน
สิ่งใด
ว่าแผ่นดินตองอูและอังวะ จะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อต่อกรกับพม่าเหนือตกลงหรือเปล่า
ถ้าอยากจะได้กองกำลังจากข้า
ถูกต้อง
ก็ยินดี ที่จะร่วมรบด้วย แต่จำเอาไว้ วันพระไม่มีหนเดียวหรอก แล้วเจอกัน
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง